อันนี้คือหน้าแม่ค้า
เนียนไหมคะ
เนียนกิ๊ก
ใช้ได้ค่ะ
ทุกส่วนของร่างกาย
ถามด้วยถามด้วยว่าจะทำอะไร
ทำอะไรคะ
วันนี้เราจะทำข้าวผัดกันนะคะ
ข้าวผัดใส่อะไร
ใส่กระทะค่ะ
อ้าว
เป็นข้าวผัดชาวหอนะคะ ชอบเผ็ดไหมคะ
ได้ค่ะ
โอเค เดี๋ยวใส่พริกหมดนี่เลย เราจะไม่ทำไอ้นั่นนะคะ อะไรนะเขาเรียกอะไรนะ พริกน้ำปลาเราเราไม่ทำนะคะ เพราะเปลืองน้ำปลา
คล้ายๆข้าวผัดต้มยำไหมคะ ถ้าใส่ตะไคร้นี่คือข้าวผัดต้มยำเลยใช่ไหม
คล้ายๆ จริงเหรอคะ
จริงค่ะ ตะไคร้แล้วก็ใบมะกรูด
คือ คือเราทำตามวัตถุดิบที่เรามีนะคะ เรามีมะเขือเทศแค่ลูกเดียว เราก็จะใส่แค่ลูกเดียวโอเคไหมคะ
ตามนั้นค่ะ มันใกล้เกินไปอะค่ะ
เราคงไม่ใส่หมดหรอกนะคะ
น่าจะหมดแล้วล่ะค่ะ
เราต้องเอามาตากก่อน จริงๆต้องไปแช่เย็นไว้นะคะ ถ้าจะทำ อุ้ยลืมไข่อ่ะ
ควนขโมงโฉงเฉง
น้ำเยอะไปไหม น้ำมัน
เยอะ
อุ้ยแต่หมูเยอะนะ
หมูอันเนี้ยมันมีมันอยู่แล้ว เพราะเวลาหมักเขาใส่น้ำมันพืชอยู่แล้ว เพราะเขาเป็นคนหมักเองเขาจำได้
เราใส่ข้าวผัดไปทั้งหมดนั่นแหละ
ตอนนี้เราก็ อืม
เราไม่ต้องตักออกหรอก
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวให้หมูมันแข็งตัวนิดนึง
พอแล้วมันแข็งมากเดี๋ยวมันไม่นิ่ม
เราต้องตักน้ำออกอีกไหม จริงๆมันต้องใส่ไอ้นั่นแล้วนะ
ถักปาดตากออกก็ได้
เพราะเรารู้สึกว่าน้ำมันมันจะเยอะอะ
อืม ก็บอกแล้วว่าน้ำมันมันเยอะ
แต่ไม่เป็นปัญหาสำหรับเรานะคะ
ไม่เป็นไรคีโตกินน้ำมันได้
ถ้ามันเยอะเราก็ตักทิ้งไปค่ะ เดี๋ยวค่อยเห็นก็ได้ ว้าย ไข่ทำไมไม่ลงอ่ะ
ไข่เริ่มแล้ว กิน ใส่ไปเลย
พอไหม
ใส่ไปหมดนั่นแหละ
ป้าทำไมเราจะกินหมด
เออ ใส่ไปเถอะ
พรุ่งนี้ห่อไปกินด้วยนะ
ใส่ไปเถอะ ทัพพีก็มาครับ พระเอกมาแล้วครับ
ลืม ว่าใส่ข้าวแล้ว เราไม่ทำแบบนั้น เราไม่อยากเหมือนคนอื่น
นั่น ลูกค้าเดินมาแล้ว
ลูกค้าขาประจำมาแล้ว ถามว่าเรากินเยอะไหม ไม่ เรากินเท่านี้ ถามว่าเราตักเพิ่มไหม ตัก โอเคไหมคะ
โอเคค่ะ
สำหรับสองที่ค่ะ ข้าวผัดชาวหอของเรานะคะ หน้าตาใช้ได้นะคะ
หอมหวน ชวนหอเลย
เราจะไปกินพร้อมกับน้ำปลาเผื่อมันจืดนะคะ
ค่ะ โอเคนะคะ
โอเคค่ะ